โอเค สวัสดีครับ ครับพบกับผมกับผมอีกเช่นเคยนะครับ พูดผิดอีกละ เออ พบกับผมอีกเช่นเคยเต้คุงนะครับ อ้าว เฮ้ย เอาจักรยานมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย จักรยานตูเปล่า เฮ้ย เอาไปเลย เฮ้ย กลับมาก่อน เอา หลอนเฮีย โอเค เราก็ไปทำภารกิจกันต่อเลย อ้าว ปืนอยู่ไหน เอ้า ไม่ใช่ดิ อันนี้เราก็ไปหาเรื่องเขาดื้อๆเลยครับ เอ้า หัวทิ่ม <laughs> อ้าวอ่ะ รถคันไหนดี จักรยานไหม ไม่เอา โอเค นี่ปืนคู่ใจผมเลยนะเนี่ย ขี่ยังไงวะท่อแตก ท่อหักเลยครับ ท่อน้ำเนี่ยแหละ เอ้า มองไม่เห็น ไม่ได้ถือเมาส์ เฮ้ย ไม่ได้จับเมาส์ พูดผิด ทำไมวันนี้มันเฟลเยอะจัง ป่า เราไม่ดูครับ เราไม่ดู อยากเปลี่ยนรถอ่ะ และอีกเช่นเคยผมก็มาพร้อมกับความเกรียนสูตรครับ เห็นหัวละ โอ้ จะกินไม้อยู่แล้ว เอ้า มายืนขวางกูอีก โอ้ ไม่ฟังก็ได้ โด ไอเชี่ยนี่ก็เล่น เอ้ย ดูอยู่นั่นแหละวันพีซ ไม่ จะกินไม่อยู่แล้วครับ เอ้า พวกเดียวกันอีก เฮ้ย ขวาง ชนแม่งเลย คำหยาบอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับ ปืนนี้ดีกว่า ดูครับอมดูดอมดูดเห็นบ๊อบ <laughs> โคตรง่ายเลยใช่ไหมครับ ปกติผมใช้ลูกซองยิงครับ แต่วันนี้ขี้เกียจ อยากลองใช้ปืนอื่นมั่ง โอ้โห หลับสบายเถอะนะคนดี สบายเลยทีนี้ ยิงเพื่อนดีไหมเนี่ย โอ้กินมาม่าหอม หิวแล้วเนี่ย เพื่อนแม่งก็นั่งโดนพีทล่อเลยครับ ไอเราก็ไม่เคยดูอยู่ เงียบ ดิฟเลยอ่ะโห อย่างเทพ เทพปนเกียร์ครับ เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจเวลาก็เหลืออีกตั้งเยอะแยะ ผมก็ทำต่อแม่งเลย อัดได้ประมาณ 15 นาทีกว่าๆ แต่ YouTube มันให้ผมอัดได้แค่ 15 นาที งงเลย จะทำอะไรกันเปล่าครับ อย่าเพิ่งมีเรื่องครับ เอาปืนไปด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยร้องไห้เต็มเลย
ผมพอรู้ละภารกิจนี้ ที่จริงวันเดียวผมก็ทำผ่านปีเมือง2แล้วเนี่ย ไม่ใช่ดิ <laughs> พูดผิด ที่จริงอ่ะวันเดียวผมทำจนแบบว่ามันซื้อเสื้อผ้า มีโรงยิมมันให้ผมเข้าไป อ้าว ไอ้นี่นี่ โอ้ยิ่งไม่ค่อยอยากซ่อมอยู่ ว่าเธอให้เธอได้ดู โอเค ไรยิงมัน ฆ่ามันพวกฆ่ามัน โอ้ปั่นป่วนเลยครับทั้งเมือง รู้งี้ทำสูตรอันนี้ก่อนดีกว่า สูตรรถไม่มีอ่ะ โอ้โหเซ็งเลย แล้วนี่มาอะไรประกบข้างกูเนี่ย จะได้ยิงเท่าเทียมกัน ยิงสิโธ่ ตับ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 ตามตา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  ตาได้ดูเธอก็เดินรู้อีกว่าฉันเป็นอย่างไร ยิงมันสิ ยิงมัน
ไอ้เหี้ยตกใจ
ไม่ยิงแล้วทับแล้ว เอ้าชน รถแม่งไม่ค่อยเป็นไรเลย เอฟ โอ้โห กี่นาทีแล้วเอ่ย7 นาที อะไรอ่ะอ๋อบน เฮ้ย เดี๋ยวก็ได้เสื้อแล้วนี่หว่าถ้าจำไม่ผิดนะ ไปซื้อเสื้อครับ
ก็ตามใจ รู้เรื่องรู้เรื่อง
อะไรมึงเอ้าโอ้โห หมดได้บ่นกับเพื่อนไม่ได้มอง
โอ้โห
เอื้อ โอ้โหโอ้โห เกือบชนแล้วอีกนิดเดียว
แป๊บนึงกูมา
อะไรมึงต้มมาม่า
แป๊บนึง
มาม่าผมอืดแล้วครับตอนนี้ หิวหิว หิวมากๆเลยครับ ลงมาก่อน น่าโทรศัพท์ อาเชฟ ได้ลงยิมครับ ผมก็นึกว่าได้เสื้อผ้าตกใจหมด ลงยิมไม่ใช่ของเราครับมันให้ผมไปออกกำลังกาย เพื่อจะได้วิ่งเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ อันนี้เราคุยกันหลังเอ้ยเดี๋ยวผม เอามาทำให้ดูอีกรอบแล้วกันครับเวลาไม่ค่อยมี กี่นาทีแล้วเอ่ย9 นาที ทันเปล่าเอ่ย ช่างมันดีไหม ถ้าผมแถมอันนี้ให้แล้วกันครับ แถมการออกกำลังกาย ทำยังไงมันถึงจะวิ่งเร็ว วิ่งได้อึดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมแถมให้ครับ
มันยังไม่จบอีกเหรอวะเนี่ย
โอ้อีกนานนะมึงเอ้ย จนกว่ามันจะเคลียร์ จะ10 นาทีแล้ว โอ้ ถ้าอยากมีกล้ามนะครับ เล่นไอ้2อันเนี้ย เนี่ย อันนี้กับอันนี้ครับ ถ้าเกิดอยากวิ่งแบบอึดขึ้น อันนี้เลยครับ โดยการกด spacebar ย้ำๆครับ เห็นไหมครับ หลอดมันขึ้นแล้วครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ ถ้าอยากเพิ่มระดับกด Y ครับ ถ้าลดระดับก็กด N ครับ ไอเด็กไม่รู้เรื่องเอ้ย กูจะฆ่ามึง เห็นไหมครับ มันเพิ่มขึ้นมาแล้วครับ สีเขียวๆครับ ผมเพิ่มระดับแล้วเนี่ย
ผ่าน ไปไม่ได้
โอ้จะไหวไหมเนี่ย ระดับ7กดกันจนมือหงิกแล้วครับ คืออันนี้คือปั่นไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะ ให้มันเหนื่อยแล้วมันจะลงมาเองครับ โอเคผมพอแค่นี้ดีกว่า สวัสดีครับ ขอจบเลย เอ้ยไม่ใช่ พูดอะไรมึง เอ้าปนละมึน อันนี้คือเราต้องมาฝึกมวยกับมันนะครับ แต่ผมไม่มีเวลาแล้วครับ โอเคครับ ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ